โอเค เริ่มเหลืองแล้วจ้ะสุกแล้ว ที่นี่ก็ตักขึ้นจากกระทะเลยจ้ะ สวัสดีจ้ะมื้อนี้แปมจะพามาเฮ็ด เนื้อแดดเดียวนะจ้ะเดี๋ยวมาเมืองวานส่วนผสมมีอย่างแน่เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นเนื้อเนาะ อันพญาฮันสาซื้อมาสองกิโลแปมบอกว่าให้ซื้อมากิโลเดียวแกซื้อมาสองเนาะแต่จะมีเกลือ มีน้ำตาล อันนี้เป็นกระเทียมสับจ้ะแล้วก็เป็นนั่นงาขาวอันนี้น้ำมันพืชใส่น้ำมันอีหยังก็ได้เนาะจ้ะแต่แปมใส่น้ำมันบะกอก แล้วก็จะมีอันน้ำปลา จะใส่เป็นนั่นซีอิ๊วขาวก็ได้เนาะแล้วก็พริกไทยนะจ๊ะเพิ่มกลิ่นเนาะ จ้ะต่อไปก็มาเมืองอัน วิธีหั่นเนื้อเนาะจ้ะ อันนี้ ให้ตัดเป็นลายขวางเนาะเพราะว่าเวลากินมันจะกินง่ายมันจะบ่เหนียวไหมจ้ะถ้าตัดเป็นลายยาวเวลากัดมันจะเหนียว ให้ตัดเป็นลายขวางจังซี่เนาะอันนี้เป็นลายยาวเนาะ อันนี้ความหนาเส้นหนึ่งนะจ๊ะ ตัดยาวๆสีเลย อันนี้จะเป็นอัน เนื้อส่วนสะโพกนะจ๊ะ เนาะก็ตัดไปจนกว่าจะเบิดนี่นะจ๊ะ จ้ะตอนนี้ หั่นเนื้อเนื้องัวเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ลักษณะก็จะเป็นชิ้นยาวๆสีเนาะอันหั่นขนาด เส้นหนึ่งความกว้างเนาะแล้วก็ ไล่ขวางเนาะจ้ะบ่แม่นไล่ยาวเนาะไล่ยาวของเนื้อไหม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงกัน ส่วนผสมนะจ๊ะ ก็จะมีกระเทียมสับ ใส่เป็นกระเทียมสับเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าเราไปตำมันจะละเอียดโพดเวลาเอาไปทอดกระเทียมมันจะไหม้ก้อนนั่นเนื้อไหม แล้วบัดที่นี่ น้ำตาลใส่ไป จักหน่อยนะจ๊ะ อันถ้ามักหวานก็ใส่น้ำตาลเนาะถ้าบ่มักก็บ่ต้องใส่แต่ว่าอย่าไปใส่หลายเด้อจ้ะเพราะว่า มันจะ มันจะไหม้ไหมจ้ะน้ำตาลมันจะเฮ็ดให้ไหม้เนาะเวลาเราทอด อันนี้น้ำปลา ใส่เป็นอัน อ่า ซีอิ๊วขาวก็ได้เนาะจ้ะแต่แป๋มใส่น้ำปลา <laughs> อันนี้อัน แป๋มปรุงก่อนเนาะเพราะมันจะได้ซิมได้เนาะจ้ะเวลา เอามาคลุกกับเนื้อแล้วอัน มันซิมบ่ได้นะจ้ะ <laughs> แล้วที่นี่อันนี้ ว่าหันนี่ไปแป๋มลืมบอกว่าให้ใส่อันน้ำมันหอยไปนำเนาะจ้ะ น้ำมันหอยแบบเป็นขวดแป๋มบ่มีแหมแป๋มมีแต่แบบผง ก็ใส่แบบผงนี่ล่ะจ้ะ <laughs> เอาใส่ แล้วแต่ความชอบเนาะ อันนี้เป็นงาขาว เพื่อความหอมจ้ะใส่ไปเบิดเลย อันนี้ พริกไทยเพื่อความหอมจ้ะ อืมใส่หลายจักหน่อย ทีนี้เราก็จะซิมเบิ่งนะจ้ะ ว่ารสชาติมันพอดีบ่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่อั่นพร้อมกับเนื้อเลยมันซิมบ่ได้แหม ยัน เดี๋ยวเป็นพยาธิ <laughs> ซิมเบิ่งนะจ๊ะ อืม ลืมใส่เกลือไปอีกจักหน่อย จ้ะ เนาะ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เอาเนื้อลง จ้ะ นี่สองเนื้อสองกิโลเนาะ ว่าจะเฮ็ดกิโลเดียวพี่ยังอุตส่าห์ซื้อมาสองกิโล ก็ล้างมือแล้วก็ นวดนวดเลยนะจ๊ะคั้น ไอ้น้ำมันพืชนี่ใส่เข้าไปเพราะว่า มันจะเฮ็ดให้เนื้อมันนุ่มเนาะจ้ะ ใส่จักหน่อย <coughs> แล้วก็ คั้นเนาะจ้ะจนกว่า เครื่องปรุงมันจะซึมเข้าไปในเนื้อนะจ๊ะ น่าจะประมาณห้านาทีนี่แหละจ้ะ จ้ะตอนนี้กะ เฮาอั่น เอ่อนวดนวดเนาะจ้ะขยำขยำเนาะอันจนว่า ไอ้ เครื่องปรุงรสแม่จ้ะมันซึมเข้าไปในอั่นเนื้อเนาะจ้ะเห็นบ่ ก็เห็นมันซึมเข้าไปน้ำมันก็จะเบิดแล้วนะจ้ะ จ้ะแล้วที่นี่หลังจากนั้นนั่น เฮากะมาปิดไว้นะจ้ะเอาซีล มาปิดปากไว้ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นประมาณสองชั่วโมงนะจ๊ะ จะเอาไปตากแดดเลยบ่ได้เนาะเพราะว่า เครื่องปรุงมันยังบ่ได้ซึมเข้าในเนื้อแหม มันจะ มันจะบ่ได้รสชาตินะจ๊ะ <laughs> มันจะบ่แซ่บ เนาะ เอาไปแช่ตู้เย็นรอจักสองชั่วโมงนะจ๊ะ จ้ะตอนนี้การ ครบสองชั่วโมงแล้วนะจ๊ะหมักเนื้อ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาเซน เครื่อง อันนี้เป็นเครื่องอันอบแห้งไหมจ๊ะ ปกติอยู่บ้านเราก็จะ เอาไปตากแดดเนาะแต่ว่าอยู่นี่อยู่อั่นเมืองนอกมันหนาวไหมจ๊ะแดดมันบ่ค่อยมี ก็จะเอาใส่เครื่องอันนี้แทนล่ะจ้ะนี่ อันนี้มันเป็นเครื่องอบแห้ง อบได้เบิดทุกอย่างนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นผลไม้หรืออิหยังที่เราต้องการถนอมอาหารแหม มันจะ ใส่อุณหภูมิ สูงสุดมันได้หกสิบองศาแม่จ้ะ กะประมาณมื้อหนึ่งนะจ๊ะ อบ หรือว่าจะเอาไปใส่ ไมโครเวฟก็ได้เด้อจ้ะสำหรับอัน บ้านเฮาอันช่วงหน้าหน้าฝนเนาะจ้ะถ้าอยากเฮ็ดกินช่วงหน้าฝนเดี๋ยวที่นี่การ ใส่ไมโครเวฟเนาะจ้ะ กะใส่อุณหภูมิประมาณ อ่าแปดสิบองศานะจ๊ะสี่ชั่วโมงก็ได้แล้วเนาะสามารถทอด กินได้แล้ว อันนี้ ของแปมใส่เครื่องอันนี้แทนเนาะ บ่ได้ใส่ไมไมโครเวฟแม่จ้ะ ใส่แล้วก็สำหรับคนอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะ เมืองหนาวๆเนาะก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะจ้ะ ถ้าอยากกินเนื้อแห้งเนาะ เฮาก็ ถ้าบ่มีเครื่องอันนี้ก็ใส่ไมโครเวฟได้จ้ะ นี่ล่ะ แปมก็เฮ็ดประมาณนั้น มื้อหนึ่งนะจ้ะ อบมื้อหนึ่งแล้วเราค่อยมาเบิ่งกันจ้ะว่า หน้าตาเวลาทอดมันจะเป็นตากินขนาดใดนะจ้ะ เดี๋ยวรอเนาะ จ้ะตอนนี้ก็ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วนะจ้ะหน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ แต่รู้สึกว่ามันจะแห้งไปไหมจ้ะสักประมาณนั้น สี่ชั่วโมงกำลังพอดีเนาะจ้ะ เพราะหมูแดดเดียวเนาะเราก็จะเฮ็ดให้มันแบบว่า ออกนิ่มๆแน่เนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็จะมาทอดกันนะจ้ะตอนนี้ กระทะมันเริ่มร้อนแล้วจ้ะเดี๋ยวมาทอดกันเนาะ เอาลงทอดเลย จ้ะ จ้ะ โอเค เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ สุกแล้ว ทีนี้ก็ตักขึ้นจากกระทะเลยจ้ะ ทอดโดนหลายเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ อือหือ จ้ะ อืม กินกับข้าวร้อนๆ กินกับข้าวสวยกับหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆนะจ้ะ โอเค จ้ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากจะลองไปเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้นะจ้ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ การถนอมอาหาร กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวนะจ้ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ้ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะ ถ้าเกิดว่ามีคลิปใหม่ๆก็จะได้มีการแจ้งเตือนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะจ้ะ สวัสดีจ้า